สวัสดีครับ ในคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้พูดเกี่ยวกับ การดูสัญลักษณ์นะครับตารางคอร์ดกีต้าร์ ซึ่งในคอร์ดหนึ่งคอร์ดนั้นนะครับก็จะประกอบด้วยตัวโน้ตอย่างน้อย สามตัวโน้ตขึ้นไปนะครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ KEY กีต้าร์ นะครับในหนึ่ง KEY นั้น จะประกอบด้วยคอร์ดอย่างน้อยเจ็ดคอร์ดด้วยกันนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ใน หนึ่งคอร์ดประกอบด้วยตัวโน้ตอย่างน้อยสามตัวโน้ตขึ้นไป ในหนึ่ง KEY นะครับประกอบด้วยคอร์ดอย่างน้อยเจ็ดคอร์ดขึ้นไป เราจะมาดูประโยชน์ของการที่เรารู้จักกับ KEY กีต้าร์ว่าการที่เรารู้จัก KEY กีต้าร์นั้นมันให้ประโยชน์อะไรให้กับเราบ้างอย่างน้อยสามอย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกนะครับที่เราได้รับประโยชน์ ทำให้เรานะครับไม่ต้องดูคอร์ดในหนังสือเพลงนะครับเมื่อเราเล่นกีต้าร์ เราสามารถที่จะเล่นกีต้าร์ได้อย่างอิสระนะครับโดยที่ไม่ต้อง อามัวพะวะวงอยู่กับคอร์ดในหนังสือเพลง นะครับ อย่างที่สอง ทำให้เราสามารถแกะเพลงเองได้นะครับถ้าเรารู้จัก KEY กีต้าร์เราสามารถที่จะแกะเพลง เองได้นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่จะง่ายสำหรับคนที่รู้จัก KEY กีต้าร์ อย่างที่สาม ทำให้เรานะครับเข้าใจเกี่ยวกับบันไดของเสียงนะครับเพลงนี้เล่น KEY นี้เสียงสูงไปเสียงต่ำไป นะครับเราก็สามารถที่จะลดเสียงขึ้นหรือว่าลดเสียงลง นะครับเพื่อที่จะเหมาะสมกับการร้องเพลงของเรา เราจะมาดูตัวอย่างของ KEY กีต้าร์นะครับผมจะยกตัวอย่าง KEY C นะครับ KEY C นั้นนะครับประกอบด้วยคอร์ดอะไรบ้างเจ็ดคอร์ด เรามาดูด้วยกัน C major KEY C นั้นประกอบด้วยนะครับคอร์ด C D minor E minor F G A minor และ B นะครับ ซึ่งองค์ประกอบหลักๆของคอร์ด ของ KEY ขอโทษครับของ KEY C นั้นก็จะมีกลุ่มคอร์ดอยู่ประมาณนี้ เมื่อเราดูในหนังสือเพลงนะครับเราสังเกตดูนะครับ เพลงที่เป็น KEY C นะครับ คอร์ดที่ใช้เล่นในเพลงนั้น ก็จะมีคอร์ดเหล่านี้ เป็นคอร์ดหลัก จะไม่หนีไปคอร์ดอื่น นะครับ ซึ่งเขาเรียกว่า KEY ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เพลง ไม่ รักไม่ต้องการเวลา นะครับ เพลงนี้จะเป็น KEY C นะครับ ซึ่งในเพลงนี้นะครับจะประกอบด้วยคอร์ด ต่างๆนะครับ ที่เป็นของ KEY C นะครับ major นะครับอยู่ เจ็ดคอร์ด ด้วยกัน เราจะสังเกตดูนะครับใน KEY C นะครับจะประกอบด้วยคอร์ดเหล่านี้ เราจะเห็นคอร์ดแรกคือคอร์ด C นะครับ สอง A minor ก็อยู่ในกลุ่มนี้ สาม นะครับ E minor นะครับ สี่ A minor ห้า D minor นะครับ และก็ G นะครับ เราจะสังเกตดูนะครับ เพลงที่เป็น KEY C นะครับ จะใช้คอร์ด กลุ่มนี้แหละนะครับ ในการเล่นเพลงนั้น จะไม่ใช้คอร์ดอื่น นะครับ ในการเล่น ยกเว้นบางเพลงนะครับที่คนแต่งต้องการอยากจะพลิกแพลง แต่หลักๆแล้วจะอยู่ในกลุ่มนี้ นะครับ เราสามารถที่จะนำไปใช้ได้ ผมจะลองเล่นเพลงที่เป็น KEY C ให้กับเราดูว่าการเล่นเพลงที่เป็น KEY C นั้น ก็จะอยู่ในกลุ่มคอร์ดนี้จะไม่หนีไปไหนนะครับ ลองดูครับ